สำหรับฝากถึงจักรีด้วย นะวันที่ยี่สิบสองมีนาอย่าลืมมา พบ พนักงานสอบสวนสภ.พระประแดง ตามนัดหมายนะครับ เพราะว่า ทราบว่า จะต้องถูกเอาตัวไปที่สำนักงานอัยการ นะจังหวัดสมุทรปราการ ยังไงก็เตรียมหลักทรัพย์มาด้วยนะหลักประกันอะ รู้สึกว่าจะห้าหมื่นบาท นะ หลักประกันตัว นะอย่าลืมเตรียมเงินมาประกันตัวด้วยนะ เผื่อเขาสั่งฟ้องเลยแต่ถ้าเขาไม่สั่งฟ้องก็ เดี๋ยวพออัยการนัดส่งตัวไปศาลก็ หาเงินมาประกันตัวห้าหมื่นนะหรือจะไปซื้อประกันอิสรภาพก็ได้ ไอ้เอาเพศเอาเป็ดเหลืองมาไม่เอานะเพราะเป็ดเหลืองมัน ใช้ประกันตัวไม่ได้นะครับ อันนี้บอกให้รู้ว่า สั่งฟ้องนะครับเพราะว่า คุณให้การ นะภาคเศษ รับครึ่งไม่รับครึ่งนะ นะ ส่วนในไอ้สักยันเนี่ยไอ้สักยันนี่ไม่ต้องไปห่วงนะ เพราะขณะนี้เนี่ยสภ.ชัยบาดาลเนี่ย นะครับ ได้ส่งสำนวนให้อัยการตามที่อัยการได้มีการขอให้สอบเพิ่มเติม ในคดีฉ้อโกงประชาชนนะ ในคดีปลอมแปลงเอกสารอะไรต่างๆเหล่านี้ นะ อีกไม่นานหรอกไอ้สักยันมันจะต้องขึ้นศาล และโทษมันจะต้องถูกจำคุกหลายปีนะดังนั้นเนี่ย ไม่ต้องไปให้ราคาหรอกไอ้สักยันนะไอ้เขาเรียกอะไรไอ้อะไรมุนีมุนีเนี่ยไม่ต้องไปสนใจแล้วให้ราคาหรอกเพราะขณะนี้สภ.ชัยบาดาลเนี่ยส่งสำนวนให้อัยการนะครับชัยบาดาลแล้วนะและอัยการชัยบาดาลเนี่ยก็จะมีคำสั่งฟ้องไปยังศาลนะแล้ว โทษหนักนะครับคดีฉ้อโกงประชาชนนะดังนั้นเนี่ยเราแจก ไอ้พวกเนี้ยพวกซ่าๆแสบๆเนี่ยนะ ทุกคนแหละ คนละคดีสองคดีแต่ ผมไม่อยากพูดนะพูดไปแล้วมันเดี๋ยวหาว่าไปเยาะเย้ยซ้ำเติมเขาอีกนะ อีกเรื่องหนึ่งก็อยากจะพูดให้พี่น้องประชาชนฟัง เรื่องของ อ่า ที่มีการไปแจ้งความเท็จนะที่มุกดาหารนะครับ ก็วันนี้ตัว คนที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยให้การภาคเศษก็คือรับครึ่งไม่รับครึ่ง ผมในฐานะที่เป็นผู้กล่าวโทษเนี่ย ก็ถือว่ารอดคุกไปแล้วเพราะว่า ตัวจำเลยเนี่ยให้การรับครึ่งไม่รับครึ่งก็ถือว่าผมไม่มีความผิดฐานแจ้งความเท็จแล้วนะครับ ก็ก็ยังดีใจว่า นะ คุณก็ยัง มีสปิริตในการรับสารภาพครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งไม่รับก็ไปว่ากันในชั้นศาล นะ นะครับในคดีของนางฟ้านะผมพูดให้ฟังเลย นะครับ ก็ฝากถึงอีบุหลันอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องของคุณนุกสุธิดานะครับ ทางชมรมกรรมเนี่ยได้ส่งทนายความเนี่ยนะ ชื่อสุธีพงษ์เนี่ย ดูแลคุณนุกสุธิดาตั้งแต่วันแรกที่มีการเซ็นมอบแต่งตั้งทนายความมาถึงปัจจุบันนี้นะครับแต่เนื่องจากคุณนุกสุธิดายังไม่พร้อมเราก็รอว่าคุณนุกสุธิดาจะให้เราฟ้องเมื่อไหร่ถ้าพร้อมเมื่อไหร่นะครับคำฟ้องเราเสร็จแล้วนะครับเหลือแต่แค่เอารูปภาพมาประกอบนะครับเราก็ฟ้องได้เลยดังนั้นเนี่ยเรื่องของคุณนุกสุธิดาเนี่ย เราดูแลอย่างดีไม่มีการทอดทิ้งคดีนะครับจำไว้เลยว่าอีบุหลันนะผมไม่เคยทิ้งคดีเหมือนลูกพี่ลูกพี่คุณนะที่รับงานชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกา นะห้าแสนบาทแล้วถึงเวลาเนี่ยชั้นต้นแพ้ทิ้งคดีเลยนะครับพออุทธรณ์คนอื่น เป็นทนายความและยังมาตีกินว่าเป็นผลงานของตัวเองนะจนกระทั่งเขาต้องไปทำเรื่องถอนนะครับให้เห็นชัดเจนดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างผมอยากให้พี่น้องประชาชน นะครับเพจชมรมกรรมนะแล้วก็เพจ เอฟ ซี นะครับชมรมกรรมแล้วก็เพจ เอฟ ซี ของ นะครับอัจฉริยะเนี่ยนะครับเรามีเพจเครือข่ายพันธมิตรสามเพจนะครับที่ให้พี่น้องประชาชนติดตามเพราะว่า หลายๆเพจของเราเนี่ยก็ รักเรานะแล้วก็ ดูแลเรามาเกือบแปดปีปีนี้เป็นปีที่เก้านะ แล้วคนที่เป็นแฟนเพจของชมรมกรรมเนี่ยก็นับล้านคนที่รักเราแล้วก็ให้ความเอ็นดูเราแล้วก็นะครับอยู่กับเรามาอย่างยาวนานเนี่ยบางคนก็แปดปีบางคนก็ห้าปีเจ็ดปีแล้วแต่นะครับเป็นเพจที่มีสมองแล้วก็มีปัญญาแล้วก็เป็นเพจที่สุภาพนะครับอ่อนโยนไม่เคยไปด่าใครนะแต่ผมบอกให้เลยว่าถ้าไปเพจอุบุหลันเนี่ยเขาเรียกว่าเพจควายที่มันเพจที่มันกินหญ้าแล้วก็ที่มันคือเป็นเพจที่สร้างพยานหลักฐานเท็จพูดเท็จโกหกตอแหลนะทั้งนั้นนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ก็วันนี้ก็นะครับขอบคุณพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศนะครับ ที่ร่วมกันรับฟังนะ แล้วก็ หลายๆเรื่อง นะครับที่ผมทำ ก็ยืนยันนะครับว่าไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเอง เราทำเพื่อพี่น้องประชาชนให้หูตาสว่าง นะครับรู้ทันโจรแล้วก็ที่สำคัญคือ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยนะครับ เราไม่อยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ย ตกเป็นเหยื่อของกระบวนการที่มีการหลอกลวงต้มตุ๋นไม่ว่าจะเป็นแชร์ลูกโซ่หรือ อะไรต่างๆเหล่านี้เพราะว่า ดอกเบี้ยไม่มีทางเป็นไปได้หรอกถูกโกง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรนะครับ และสิ่งสำคัญคือ ผมเรียนนะครับว่าไม่ต้องมาบ้านผมผมไม่รับแขกแล้วก็ไม่ต้องโทรศัพท์มาผมจะไม่รับนะครับ บริการทางโทรศัพท์เราจะรับเฉพาะทาง inbox ชมรมนะแล้วก็ต้องเป็นเรื่องส่วนรวมไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะไม่ใช่ผัวเมียเลิกกันแล้วไม่ให้ผมทำนะครับไม่ใช่นะผมบอกได้เลยไม่ใช่หรือ คดีที่ไม่ใช่เกี่ยวอาชญากรรมนะ ผมก็ไม่ทำให้นะครับ ว่าผมไม่ได้นะครับบางเรื่องเนี่ย คุณมีปัญหาเรื่องถูกยึดบ้านเนี่ยเพราะคุณไม่ไปสู้คดีในศาลนะคุณจะมาอ้างว่าคุณถูกปลอมลายมือชื่ออะไรเนี่ย ผมไม่รับฟังหรอกเพราะว่าคดีมันขึ้นสู่ศาลจนศาลบังคับคดีแล้ว สิ่งต่างๆเหล่านี้เข้าใจด้วยว่านะ เราไม่ใช่ทนายเซินเจิ้นของเราของจริง แก้ปัญหาได้จริงทำได้จริงนะครับแล้วก็เราไม่ชอบของปลอมอย่างเช่น ล่าสุดเนี่ยที่มายืมมือเราเนี่ยจะให้ไปฟ้องหมอคนหนึ่งเนี่ย โอเคผมยอมรับว่าหมอคนนั้นน่ะนะครับฟักอวัยวะเพศเนี่ยออกมาแล้วก็เดินโชว์ในคลินิกนะแล้วก็ ผู้ช่วยพยาบาลคนเนี้ย นะครับอยู่มาแปดปีและได้มีการนะ ทำแบบเนี้ยมาสามเดือนหลังสามเดือนที่ผ่านมาโดยการถอด นะชักอวัยวะเพศเนี่ยออกมาโชว์ นะครับซึ่งมีโทษปรับเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทแต่มีการไปตบทรัพย์หมอคนเนี้ย ห้าแสน บาทและจะให้ผมพาไปแจ้งความที่นะครับ กาญจนบุรีซึ่ง เราทราบแบบนี้เราไม่ทำให้เพราะเราไม่ได้เป็นเครื่องมือของการแสวงหาผลประโยชน์เรื่องเงินทองนะครับผมไม่ทำให้เด็ดขาดนะครับ ยืนยันนะครับว่า ทุกๆเรื่อง ถ้าเป็นเรื่องของการเรียกร้องความยุติธรรม นะครับผมยินดีทำให้แต่ถ้ามีการไปตบทรัพย์ นะ ตบทรัพย์ล่วงหน้าแล้ว แล้วปิดบัง จนกระทั่งเราสืบค้นได้ว่ามีการตบทรัพย์ นอกจาก ไม่ช่วยได้จะโดนกระทืบอีกจะบอกให้ประจานด้วยนะครับจะบอกให้นะดังนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย ขอให้ทุกคนนะครับ พี่น้องประชาชนครับ วันนี้ผมอยากให้ดูภาพข่าวสอง นะครับสองข่าว ข่าวหนึ่งเป็นข่าวของเดลินิวโดยเขื่อนขัน คอลัมน์เขื่อนขัน ส่วนอีกข่าวหนึ่งเป็นข่าวของไทยรัฐคอลัมน์สหบาท เรื่องเดียวกัน แต่ เข้าใจคนละคนละอย่าง ผมให้พี่น้องประชาชนดูภาพข่าวก่อน นะครับ คนคิดคนเขียน เรื่องลบๆบชสท ผู้เขียนคือเขื่อนขัน ของเดลินิว ได้พูดถึงพลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึง ที่ใครๆต่อใครเรียกว่าบิ๊กแจง นะครับ ซึ่ง นะ มีการกล่าวอ้าง โดยเขื่อนขันว่า มีการส่งรองผู้การนะครับ ของบชสท ไปเรียกเก็บเงิน นะครับเรียกเก็บเงิน เขาเรียกว่าเก็บสวยนั่นแหละหรือเขาเรียกว่าภาษาชาวบ้านบ้านก็คือ นะ ไล่เก็บสวย ในสังคมออนไลน์ก็คือผู้ที่ทำผิดกฎหมายในเกี่ยวกับเรื่องของ โซเชียลมีเดียหรือออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นบ่อนพนันออนไลน์ นะครับ แต่เรื่องเดียวกันเนี่ยพี่น้องประชาชนมาลองมาดู สองตำรวจของสหบาท นะครับ แต่เป็นเรื่องของมรดกกาฝาก นะครับ ที่ เรื่องเดียวกันนะครับดูให้ดีเรื่องเดียวกันนะ นะครับ แต่เป็นอีกภาคหนึ่ง ก็คือสอทเหมือนกัน นะแต่เป็นสอทของภาคหนึ่ง ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศนะครับว่า เรื่องนี้ ใครคือตัวจริงใครคือตัวปลอม นะ นะครับเรื่องนี้ใครคือตัวจริงใครคือตัวปลอม ผมจะเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่า ปอทนะครับมีหน้าที่ดูแลเรื่องของ เอาหน้าที่ก่อนนะครับหน้าที่ของปอทนะครับ มีหน้าที่ถวายความปลอดภัย นะครับ กองบังคับการปราบปรามการทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมเทคโนโลยีมีหน้าที่ถวายความปลอดภัยพระมหากษัตริย์นะครับ พระบรมวงศานุวงศ์ผู้แทนพระองค์ นะครับรวมทั้งรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญอื่นๆนะครับอันนี้ผมให้เห็น ให้เห็นของอำนาจหน้าที่ก่อนว่า ปอทนะครับหรือปราบปรามอาชญากรรมเทคโนโลยีที่อยู่ศูนย์ราชการ นะครับอาคารบีแจ้งวัฒนะชั้นสี่นะครับ สองมีหน้าที่รักษาความสงบป้องกันปราบปรามอาชญากรรมที่เกี่ยวกับการทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์และความผิดที่เกี่ยวเนื่องทั่วราชอาณาจักร สาม ปฏิบัติงานตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาและกฎหมายอื่นอันเกี่ยวกับความผิดเกี่ยวกับความผิดทางคอมพิวเตอร์และความผิดที่เกี่ยวเนื่อง สี่ปฏิบัติงานร่วมกับหรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมอบหมาย นะครับ นะ ทีนี้ของสอทเนี่ยนะจะแตกต่างกันนะครับ ก็คือ ในส่วนของสอทเนี่ยนะครับ จะมีหน้าที่ ต่างกับ ปอท ก็คือมีหน้าที่ป้องกันปราบปรามอาชญากรรมเทคโนโลยีทั่วราชอาณาจักร ปฏิบัติงานตามประมวลกฎหมายวิธีความอาญากฎหมายว่าด้วยความผิดความผิดทางพรบคอมพิวเตอร์ กฎหมายความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ และกฎหมายอื่นเป็นความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและความผิดอื่นๆที่เกี่ยวเนื่อง ดำเนินการเกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวนคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและคดีอื่นๆที่เกี่ยวเนื่อง รวมทั้งเก็บรวบรวมพยานหลักฐานดิจิตอลและพยานหลักฐานอื่นที่เกี่ยวเนื่อง ดำเนินการด้านกรรมวิธีข่าวกรองเป็นศูนย์รวบรวมข้อมูลวิเคราะห์และติดตามสถานการณ์อาชญากรรมทางเทคโนโลยีและความมั่นคงในเขตอำนาจการรับผิดชอบ สืบสวนสอบสวนคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเครื่องมือพิเศษรวมทั้งพัฒนาบุคลากรทางด้านการสืบสวนสอบสวนมีความรู้ด้านเทคโนโลยี และเครื่องมือพิเศษให้คำปรึกษาแนะนำสนับสนุนราชการหน่วยงานอื่นในการสืบสวนสอบสวนทางเทคโนโลยี ปฏิบัติงานร่วมกับสนับสนุนหรือ หน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องหรือที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมอบหมายอันนี้คือจะมีความหมาย คล้ายๆกันกับทาง นะครับ อาชญากรรมเทคโนโลยี นะครับหรือปอทนะ นอกจากนี้ยังมี การดำเนินการเกี่ยวกับการตรวจพิสูจน์และกู้พยานหลักฐานทางดิจิทัล การตรวจสถานที่เกิดเหตุและเก็บรวบรวมพยานหลักฐานทางดิจิทัลเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานสืบสวนสอบสวนของหน่วยงานต่างๆดำเนินการสืบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีร่วมกับฝ่ายปฏิบัติการหรือหน่วยงานอื่นๆที่ได้รับการร้องขอ ดำเนินการเกี่ยวกับการป้องกันอาชญากรรมทางเทคโนโลยีโดยการให้ความรู้การสร้างความตระหนักให้รู้ ให้แก่ประชาชนและการแสวงความรู้ การมีส่วนร่วมของภาคประชาชนและองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชน รวมทั้งจัดแผนงานและโครงการต่างๆเพื่อป้องกันอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ดำเนินการพัฒนาบุคลากรด้านการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับ อันนี้เป็น เป็นหน้าที่ของสอทที่อยู่เมืองทองธานี นะครับ